โอ้โห พลังงานของครูบาอาจารย์เนี่ย เข้มข้นมากๆท่านผู้ชมนะ มาดูซิว่า ไพ่อันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ชุด Whisper of Lord Ganesha ไพ่องค์พระพิฆเนศนี่แหละ จะบอกอะไรให้กับท่านที่เกิดวันเสาร์ในเรื่องของการเงินนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ตัวท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีความจริงจังนะ เวลาท่านหยิบจับสิ่งใดก็ตามท่านมักโฟกัสในสิ่งนั้นเนี่ยอยู่อย่างสม่ำเสมอ มีจิตใจที่แน่วแน่ เป็นคนเฉลียวฉลาดไหวพริบดีเป็นเลิศ มีความสุขุมพีรภาพมากๆ ตัวท่านผู้ชมเนี่ยนะ ท่านผู้ชมเป็นผู้ที่มีความกล้า รักจริงเกลียดแรง คนวันเสาร์เนี่ย เวลาหยิบจับสิ่งใดดำเนินลงมือสรรสร้าง ทำสิ่งใดท่านมีการโฟกัสในสิ่งนั้นอยู่อย่างสม่ำเสมอนะ และสิ่งที่ท่านกำลังจับอยู่ในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจออฟไลน์ ธุรกิจการเกษตร ส่งผลในด้านของความมั่งคั่งความร่ำรวยให้กับตัวท่านอย่าง 100% นะ ตามเรื่องเล่าแล้วองค์พระพิฆเนศเนี่ย พระองค์มีพระชายาคือ องค์สิทธิและองค์ฤทธินะคะ บอกเลยว่าทั้ง3องค์นี้กำลังมาผลักดันส่งเสริมสนับสนุนดวงชะตาในด้านเงินเงินทองทองให้กับชาววันเสาร์นี้นะคะ มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีนะ แถมซ้ำท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่โชคดีได้รับคำอวยพรดีๆคำอวยพรเลิศๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีได้รับคำอวยพรจากโค้ชครูครูบาอาจารย์ได้รับ การปกป้องการดูแลจากคุณพ่อคุณแม่เครือญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายกัลยาณมิตร ดวงดีมากๆเรียกว่าการเงินการทองอยู่ในช่วงขาขึ้นค่ะมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี Merry Christmas and Happy New Year โอ้ดวงชะตาของท่านวันเสาร์นี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ ลำดับต่อมาค่ะ